อืม
รอจัดลาย
โอ้โหคนไปเซนอ่ะ
ล้มล้มมา
เขาไปจูบพังเลยน่ะ
โอ้ลิ้นเลี้ยวออกเลย
เขามีทอเด้อ ทอไปไก่ พูดเอาเลย
เอ้ยมันจะพูดอย่าง
นี้เนี่ยเฮ็ดอันนี้เป็นท่อ โอ้มีเปลือกกันแขนพร้อมหมดน่ะ กันตอดแขน
โอ้โห
เรากับเป้าหนาว
อีร้องให้มันต่อดแขนมันทำมันเสียงไดตายเบิดนะ
ป้องให้น่าลายปวดคอป่ะ
เอาไฟเมื่อไฟวะ ไอ้เบิ่มคอสองสีละ
เพราะว่าคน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 อู่นี่นะตาย
โอ้ยตายแล้ว ลืมเอาการมาคุ้งวะนะให้พูดอ่านขึ้นไปนะ พูดขึ้นไปพูด
เฮ้ยมึงเมาเด้อมึงไงหลังลง เมาอย่างสุดเด้อ
เป็นไผมึงอันคือดอก
แต่แต่แต่ซุ้มสูบดูๆมันยังเขาเขายังค่อยๆค่อยๆหีดค่อยๆหนีไปบุกให้อัดเอาอัดเอามึงตายเลยมึง
สูบหีบบ้านะ
ลงมานะบักเติ้ล
หัวมันสูบบ่หีบ
บ่บ่หินอันนี้อยู่
บ่หีบคนมาหลาย
อัดมันอัดแล้ว ปาโถไอ้เป็นคือคักใช่ปะ
ใจเย็นเต้นใจเย็นใจร่มไม่ต้องกลัว
อย่าอย่ามือไปถือตัวมันก็เพราะละไอ้ต้องตึ๊บนี่
เมื่อหนาหาอีกว่ากุยแต่งสุดไม่ดีเลยหมวกน็อกเลย
บ่เจนสุดอันที่ว่าเขาใส่ไปยานอวกาศบ่เออ
โอ้โห
คุ้มตัวเลย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
หน้านี่ไง
มึงมึงมึงกูมากูมาหอดยี่กูละ
เอาอะไรออกนี่
เส้นแน่ย่านคักเลยย่านคือแท้
โอ้ยจะตายดีกว่ามึงเป็นขยะอยู่น้ำนี่
แลนนี่ก็แลนลบกูเนี่ย
ไม่ได้ผมเป็น ออกแล้วเรือเรือตะเหมือนแล้วก็ถึงมาเลย จะชูไปไหน
นี่
ดึงไปทางอื่นด้วยเติ้นดึงดึงทีมไปทางนึงยังไงเขาเรียนอีก
กลัวนะมันแล่นนี้ลีละกูกูว่าแล่นนะครับ
ไม่ดอกการบักเข่งกันอยู่
โอ้โห
อย่า คนมุดเสือไอ้เห็นยังสิแล้วเว้ย
ยายายาดึก
เด้ป่ะพี่
นี่ตัวเอาอยู่ป่ะเนี่ย
เอาเอา
พูดแล้วก็เคลียร์ลงแล้วก็ตัด
กับ
ดึกครับได้ดึกแล้วมาเขาเหยียบเอง
อยู่ได้นี่
เฮ้ยยา
ยายา
เติ้ล
เอาไปพายแม่นี่
ไม่ตายมันเลยเอาถึงมันแล้ว
เอาเลือดเดียวเลยเติ้ล
มึงเฮ็ดมึงเฮ็ดหมองนี่คือมึงมึงตัดแล้วมึงจับให้อยู่ไหม
อย่ามันเลยเต้นอย่าขึ้นมา
โอ้แม่งเดี๋ยวมันเจ็บ
โอ้ แมงกับไฟล้นแมง
ไอ้พูดจริงหรือเปล่า
เอาเติ้ล ยัดกระป๋องนี่
ยาที่ยาเข้าไปเป็นกับเดียว
ที่แตกฮะ
เบ้อตัวยาสูบมีตัวเดียว
ยิงอย่างเดียว
ซื้อมาซื้อมาซองหนึ่งป่ะ
ยิงรถไฟ
บ่ครึ่งซองเดี๋ยวสุพ่อกูรักมาก
อย่าพันตัว
อย่าพันกูเลยบ้างกู
ตัดเลย
ตั
ตัดเราค่อยๆดึงมา ตัดเราค่อยๆดึงมา
เมาไอ้บักเติ้นกูเบิ่งส่ง
จับก่อนค่อยตัด
เป็นเมาแทนนี่ดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจับก่อนเติ้ลเอาคนแขนดีๆไป
เนี่ยเด้อ
ไม่ได้วะ
ตัดรถตัดรถให้มัน
เที่ยวเลยวะเอามันเฮียมันเอายากนี่
เอ้ยมันอยู่
มันเฮียมันสิแตกร่างกันแล้ว
ไอ้พวกเย็นเย็นพี่มีด
มึงได้เขาแก่แล้วมึง
ไปวางไปทาง
แว่แว่แว่
ไปวางวางไปถูกข้างหลังกูบวชบ่เชื่อนั่นอีกกัน
บดใส่ผาไว้นะบด
กูขอตัดเอามาตัดพี่
มึงลงมา
เต้นเมา
โอ้หมวก
ไปเลย
อ๋อเต้นเต้น
บักเต้นเมาจัด
บวกเมื่อไหร่เอานะ
เดี๋ยวกูเป็นผู้ปิดท้องนะพระให้
มันบินนี่เหรอ
แขนที่สั่นว่ะ
กูว่ามึงมาพูดท้องหลังพระแม่งเสียวเลยนี่เสียวสันหลังเลย
เออหมวกกูเฮียอยู่บ้าน
เออ
หมวกฟางกู
โอ้โหเพื่อนเอาเป็นตัวดีเอ็นเอ
เพื่อตัวดีเอเรียบร้อยไอ้พวกเจ้าเกม
เห็นมือ
มีเส้นผมมีหนันน้ำ
บอมยาโอ้เป็นเบียร์เท่านี้
เดี๋ยวตายยังไงนี่
ฟองเหรอ ซื้อเคยเห็นซื้อเคยเห็นมิมอยู่อัน ถึงอันนี้วะ
ไอ้บุคคลที่เคย
ถึงต้นไม้ยังสิ
เฮ้ย
กูไปเอาน้ำไอในป่าแม่ง สูงวันซ้ำผุดละ ดึงงู ค่อยๆปีนเอาลง ได้หรอวะ
ได้อยู่ไลหนึ่ง
คือบอกมาฝากเนี่ย
นี่เอาอันนี้
โอ้มันนี่
เออเดี๋ยวใส่เอง
เออไปไป
โอ้ยหอนหอนหอน
กูว่าไป
อ้วนหนาอ้วนเฮ็ดหนาอ้วนนะพี่
วนที่ยังไงล่ะ
ไอ้บุกดึงมาข้าง
กูยังเฮ็ดบ่เป็น
อืม
ไม่เออแบบเซียน
ขมิดอันนี้เลย
แม่มึงได้ลอยตอดกูโอ้อย่าถูกกันเรือหน่อย
เบิดแล้วนะ
เอาปลาหลุดไหม
บอบอเอาซ้ามาอุ่น
หน่วยคนแล้วไง
เออซื้อบ่เอาอันนี้มา หลีฝ่า วันยังไร
ลองดูลองดู มันเมาควรดิ
วันยังไร
เขาต้องเอาน้ำยารถที่มันควรมากบ่
เอ้ยลองเอ้ยเสื้อท่อบุหรี่ผ่าสูบเสื้อเราเนาะแล้วมันเมาแล้วมันก็สิได้กินเขาไอ้ตัวแล้วเสียเวลามันไปสั่งครั้งมามันก็สิได้กินมันบุหรี่ฝ่าได้ป่ะนี่
โอ้โห
โอ้คำคิด
เออ
บ้านนี้ควรจะสวยว่าถึงทั้งเอาเอาน้ำผึ้งไปเฮ็ดนี้ได้ไปเฮ็ดน้ำยาได้
น้ำยารถถึง
เราบักเติ้ลคือกำน้ำบดบุ้มเรียบร้อยน้องพึ่ง
โอ้ไม่ลา
บอกว่าเรื่องสมมุติ
สมมุติสมมุติตะเบ้า
มันไม่เป็นความจริงแล้วแต่คุณข้างล่างไม่หมดไรกูได้พอได้แล้ว
เติ้นนับเบิ่งก่อนดูจักตัวนะ
เออเกินนับดิ นับบ่ได้ยังต้องตกคณิต
โอ้โห
เต้นกำเต็มมือเนาะ
เติ้นเติ้นไปเอิ้นหมอปลาดูหมอปลาเอามิมเก่งอหย่างนี้เติ้นไปเอาเอิ้นมาดู
ไปกับบ้านมันบ้านแล้วไม่ต้องเอาเลยล่ะยาสุดแจ็คก็ฟ้องหมดเนาะ
เอาอยากสูบเบิดเราบ่ เอาจังได๋ละบัดเนี่ยตัดเอาอย่างเดียว
กูว่าแล้วว่ะไปที่เถอะ กูสงสารคนตัด แฟนอยู่ดอก แฟนเตา
ไปดิเอาเข้าไปไม่หนีด้วย
โอ้ยแมงเอ้ย
ตอนลิ้นมึงหัน
บอกกูไว้บ่ฮ้อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเขย่าเต้นเต้นอย่าเขย่า เฮ้ยค่อยๆเอาลงมาแล้วก็เอาค่อยเอามาเคลียร์ข้างล่างเอา
นี่ไว้ชีวิตจริงอ่ะ เอาไฟอะไรบุกเต้นไป
ไฟอูดเลย
มันไปกับก่อน เอาเส้น โอ้ยลังเดียวท่านท่านมีสามลังนะ
เอาเนื้อสอดยุงมาดูขวดมันเลย
โอ้ยเขามีสูตรแบบดีๆเนาะ
เนื้อสดยุง
เอากระโพกกันฟุตบอลด้วย
โอ้โห
บ่เหลือ
เอาเนื้อสอดยุงอะไรมันมาหาเอานี่
บ่ได้มาทั้งอะพี่
มึงย่าให้กูเอาปืนไปป่ามาละกัน
โอ้เป็นแสบเลยมึงมากินเลย
น้อยอยู่แล้ว
ดีดี
อุ้ยหานะอุดไหมนะ
อุดด้วนอุดด้วน
อุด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 
เร็วเร็วมันดับ
อุ้ยหายอันอันเฮ็ดแบบโคซุ้มเลยพี่
ดูดูเขากัน
เอาเลย
ไปเต้น
เออแมวบอกมือ
นี่รู้พอเช็ค
มึงมึงมึงจุดอีกครั้งนึงแล้วมึงเอาปากดูดอันปากขวดนะ
เอาเส้น
เดี๋ยวคนขวด
เอาแต่ละมีเพื่อนโดด
ไปทาครับ
เกียร์ทางเกียร์ทางเกียร์ทางมัน
น้ำเป็นหัวเขาจิ้มตัว
คนโดดคนกระโดดนอนมาเป็นหยังว่าแต่หังผึ่งจะเป็นห้อย
โอ้โห
เต้นเต้นได้แล้วเต้นเต้น
เสียงเดียวนะ
เป่าควันขึ้นไหม
ให้น้ำไหม
บักเติ้ลบักเติ้ล
ไฟไฟ
มันออกไปไปพี่
เผามึงมาวน
แต่เขาตู้เย็น
เงียบเผา
เอาเกี่ยวดู
เหี้ย
ปลาไหล
เออคนควนใส่แล้วก็
เอาลงมาเต้นเอาลงมา
เอาลงมาเลยมันอันนี้เบิดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูเชี่ยวออกเลยไปจับด้วยเนี่ยไปจับด้วย
น้ำกว่า
เอาอันกระตะกิ้งไหมนะ
เนาะ
นี่
ตัดทิ้งเนี่ยเอาเอาเลื่อยมาพร้อม
เอาฮัลโหล
ตะกิ้งใส่ไป
มันทิ่มลงใส่
แล้วไม่ถึงเลยนี่นี่นี่กระเป๋าเสีย
ว้า
เดี๋ยวไปไปให้หยังมาเต้น
ผู้ใดของเราไอ้เเขาเดิน
นี่สีแดงเลยเด้อ
จับเลียน
เอาลงหน่อย
ลงเลยเลียนข้างหมดเลยมึง
ไปจับลงมาไปจับลงมา
แลนแลน
อูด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 เราจับลงมาเลยอย่าอย่าดึงแห้งยกของ
ไฟ ไฟอีกวะ
เดี๋ยวเราให้มันร่วมตัวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไปเอาเอง
ไฟดิวะแต้ม
เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยจับ
เนี่ยขึ้นไป
เอาเนี่ยจับเนี่ย
มันต่อตายไม่เติ้ล
เกินมึงใครแย่งจับดอกมึงอย่าเห็ดแห้งมันแห้งสีคักโตน
โคตรแบงเลย
กูบอกแล้วบักห้านี่แม่งไม่เตือนกูบอกว่าพังมุ้ยผู้ใดแย่งมึงดอกเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้ที่ดิดดอกว่ามึงว่ามึงเป็นคนเอาลงสู่จริงอะ
เพ่งแม่งไทยไปคลิป
อ้าวโกโปรตะกล้องพิเศษเนาะมึงเนี่ยกูเห็นยังหนูนี่
เสือแตกหาง
ซุ้มแมงเลย
เห็นรถวิธีเดียวแหละต้องซุ้มอย่างเดียวแหละ
แก้ออกมามันมีเบิร์ดอีก
ตัวขันเอิดมานี่
รับ
งามนี่
โอ้มึงเงินคอยคอยจับลงมากันแล้ว
เอาน้ำมันเฮียแล้วเด้น่ะ
เออเราสวนกันมาเอา
หันหน้าน้ำมันหยุดแล้ว
เออแล้วก็ยีมานั่งสูมาอยู่นี่แล้ว สู้อันนี้ไหม สู้อูดอูดแล้วค่อยๆจับลงมาเราไม่เคียงล่างแม้มันเกินมึงกับไปเห็นแห้งๆมันกันแตกเราไม่ขึ้นมึงจังเลย
หางสนุกไหม หางหาง
เนี่ยขาสั่น
ทั้งแตกเบิร์ด
มีแมงกับหางไงไง เอายากเว้ย
หางเหนือไม่ได้หางไงหรอกมันหันอยู่ในข้างในหมด
โอ้ยเมื่อยแล้วหางอยู่ดอก
มันก็ปลอดภัยไปก่อนแหละ
กาแฟเส กาแฟเส
นี่นี่
อ๋อมีน้ำปะ
บ้านนี่ขึ้นไปแล้ว
รอบซุ่มบ่
เฮ้ยปัดปัดออกปัดออกออกออก
อันนี้เขาเพิ่งได้แล้ว
ล้มเป่าล้มเป่า
ล้างก็คือ
ใช้นี่แหละ
ปวด
กูก็คือว่าได้กิน
เออขึ้น มันปวด
เลี้ยงไข่เลี้ยงไข่น้ำแทนทำ
มีน้ำไหมมึง
ยังไม่มาตามกระสิบ ตามกระสิบแม่
เยอะตอดมึง
ไอ้บอมมาตดอัดนั่นน่ะ
ถ้าหันถ้าหันเต็มหา มือเขาบอกบ้านเนี่ยมือเขาบอกบ้าน
มาบวมปานนั้น
กูกูจะบ่ออกอยู่นี่ถึงจำ กูจะว่าแต่ถึงตอดเถอะกูจะบ่ออกเลย
บ้านหน่อยเดียว
มันหอดไปเลยพี่
เบิ้งน้ำน้ำใบบ้านหน่อย
หอดอยู่ บาตีบาตีอันนี้พัดลมเป่าขึ้น
ไฟฟ้า
พอเสือพัดนะ
อย่างไฟฟ้าก็เอาจากแสงอาทิตย์เนาะ
ไอ้เอาพัดลมหน่อยวะ พัดลมพัดลมไฟฟ้า
ไอ้จำคือเอารถหนึ่งอ่ะมาเอาหรอก
อูดอีกรอบนึงสักกัน
อยู่ที่ไหนล่ะอยากถือเบิ้ลเหรอ
ไม่รถนี่มาแปลงขึ้นเลย
เสือคุ้มไหม
เออนี่นี่
ปาดมีเสียคุ้ม
เดี๋ยวคุ้มเรียนไป
เอาวะ ไหวพระกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม่เอาเดี๋ยวให้บุญผู้ได้ยีซื้อแลนด์มัดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวไปซื้อไปแม่ จันจันไม่เข้าจัน
เป็นไงจำบานปะ เอ้ย
บอกพี่พี่พี่
บ่เดี๋ยวข่อยหญิงเรียนให้
โอ้ย
โอ้ยแลนกับมุนเบิดแล้ว
บ่ให้เอาเอาเชือกห้อยไหม
โอ้ย
ตอนแรกไม่งานหรอนะ
อืมเสียบว่าเรามองเขาเหยียบ
โอ้โหเต็มเต็มเต็ม
แม่ก็ เอาเอาลงมา
โว้ยโว้ยโว้ย
ยืนไป
โว้ยโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเผาอย่าเผา
แตกแตกแตก
ไอ้เหี้ยโอ้ my god ไอ้เหี้ยคนหวาน
กูหัดต่อยมาถือเอาลงมาเถอะ มึงอย่ามักยอกมันนั่นเด้อ ตายเด้อมึง
บ่อุดก่อนบ่
เขาว่าติดกอดทอดร้อยแม่มึงตายซะ เออมึงก็ย้ายย่าน
เอาบักเสียบอ้นนะมัดมัดหนาดิ
โตหมดเลย
ไปอ้วนเอาไปยืนที่คุณไปมั้งอ่ะ
ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว คนเมาแล้ว
เอานี่นี่ใส่
เต้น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 มัดมัดเลยมัด
คุ้มหนาคุ้มยังหมดเลย
มัดผีเลย
ส่งกูได้ได้เหรอ มันผีวะ
อันนี้ โอ้โห
เขามีหมวกกันน็อกเนาะ
ไอ้บอมเขา มันมียังดอกเนี่ยนะ
ตั้งแต่บัง
แม่งเอ้ยตอนแรกค้างน้ำแล้วเดิน
เฮ้ย น้ำหวานตักไว้กัน
อัดมิ่งมิ่งตายบ่วะอัดจังไงวะเนี่ยเนี่ยมันกอยน่ะ
ดึงออกไหม
เพราะว่ายกขึ้นก็เอา
เออยกขึ้นแล้วก็
มันจะมาแตกหมด
เดี๋ยวเขาต้องอูดก้อนเห็นเมากันดี
บอกว่าขั้นแต่งมึงก็เอาวางเลยเท่านี้แล้ว
ยังเต็มอยู่อยู่
แต่ว่าหาหาในห้องไว้เนี่ย
เสืออ้นนะ
เออ
เนื้อ
ตรงกูดิ
เนื้อหาในห้องอันแม่นเอา เอายาเอื้อนเอาใบยุค้ามาห้องไว้เป๊ะตรงนี้ห้องกระเรียน
เออโอ้เออเออเออ
เดี๋ยวไปอยู่ครับดูนี่นี่
เป็นน้อมนะนะ
ไปดู
เฮ้ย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 บดน้ำเต็มอยู่
แม่งหน้าคนเป็นเสีย
นี่ไปอยู่ครับ
น้ำโคตรหวาน
รีดออกรีดออก
โอ้โห
โคตรหวาน นี่น้ำผึ้ง
แล้วมีกำลังใจในการเฮ็ดต่อละ
ไม่เบิ่งอยู่ใช่ไหมวะ
อะไรดี
เพิ่งสั่ง
แมน
ไอ้บุ๊กก็ไปกับใครน่ะ
ไม่ใช่
เสียงไอ้บุ๊กเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวบอกเกิด
บอกว่าเสียงคนคน
ร้อนแต่ตุ่ม
เอาเติ้ลพ่อมึงเอาเติ้ล
เอาดิบางทีบางทีหยิบเรา
ถ้ามันอากาศตาย
อุดนักอุดนักเต้นสด
อ๋อไผ่แบบวางเสียกู
เลยบอมสวยอะไรพี่
พวกพอดีแบบเราบ้านผมกินกับน้ำผึ้งเลย
เอาคนนี้นะมันจำ
เออสวยบอมสวยเออ
เออเออมาแล้ว
มาแล้วฮ้อน
เอาอีกเอาอีกเอาอีกตอนเงี้ยงตอนเงี้ยง
ไปมึงไปจับออกมาแล้วโลแล้วมึงเห็นบ่มันนิ่งเบิดแล้วน่ะฮอดบ่ถอยตีดอกนะว่าแล้วตัว
เล่นเต้นยายานยายาน
ถือถือผ่าขาวเนี่ย
มึงกับบ่หุ้มมัน
เต้นด
เป่าเป่าสองสามสองอันเลยว่าแบบตอนเป่าน่ะก็ถือลงเลย
โป้มือน่ะเฮ็ดบังมาดีๆเด้อ
จะพ่อน่ะ
บังเนี่ย
บังโบ
ำบังช้านั่งแล้ว
เอาความกันเพื่อน
ค่อยๆเป่าให้บอกเป่า
เฮ้ยบอกเป่าดู
ไอ้บอมเป่าเกินจับบ่
เออเตื้อมือขึ้นไปจับพร้อมเลย
บอด
ไม่มีใครว่ามีแผลมันเป็นลูกซ้าย
จับปันไหนไว้จับปันไหนไว้
มันอะไรเงี้ยโอ้ย
วายน้ำมันน้ำมันเพื่อนี่
เรื่องกันละไม่อ่ะนี่นี่นี่
วันถือว่าอะไร
บนบนร้อยออกบนบนร้อยออก
เอ้ยบอกคนมันเป็นพ่อคนมันขึ้นไปเอาเลย
ขอบคุณแมงย้ำจะคุณแมงกับมาย้ำอยู่บ้านเสียมาดีขนาดย้ำหากินเลยบ่
เมาหรอเมาหรอพี่เรียบร้อยแล้ว
เอาเลยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
นอกสาม
แลนแลน
เล็กเล็กเล็ก
เต้นแล้วเต้น
เอามาเลย
เต้นเมาแล้วเต้นเรียบร้อยเต้น
โอ้
มึงแลนมึงแลนมึงแลนเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยมีการเล็กเล็กเฮ้ยออกไปออกไปเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าพ่อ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 
เอาพาพวกคุณมาวางเลย
มาไม่โอเค
เฮ้ยตากล้องมึงแล้วตากล้องมึงแล้วถ่าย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 
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
หาถุงเมีย
เอาเลยถุงดิเอาใส่เสืออ้วนเลย
อ้วนเสียงเนี่ย
เบิ่งเบิ่งพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
เฮ้ยมึงอย่าอย่าเฝ้าหยุมเออเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เฝ้าเฝ้าเฝ้าวางก่อน
มันเมาแล้วล่ะนี่
เสือเลยเสือเลย
ไปไปเลยเสือวางเสือวาง
วางเลยวางเลย
วางได้บอก
วางเลยเดี๋ยวกูห่อเอง
โอ้ยเสือไปเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แรงหรอก
น้ำผึ้งมะนาว
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมได้ได้เก็บบ่ได้เก็บบ่
ไป
เก็บรายละเอียด
ไปไปเอาไปเอาอีกครั้งหนึ่งไป
ทิมเต็มพื้นอยู่ไปไปไป
สู้เก็บเรื่อยอยู่ใส่เรื่อยน่ะ
ในกระเป๋าในกระเป๋า
บ่